เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนจากทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่วันเสาร์ที่ 6 แห่งเกม Stardew Valley นะครับผมวันนี้แจ่มใสเหลือเกินกับช่วงเอาเอ้ยอะไรช่วงนี้ทำไมมี cutscene นะโอ้ว่าไงอนุสวัสดิ์คิสนะครับผมได้ข่าวว่าเธอทำลายหินเปิดทางเข้าของเหมืองแร่แล้วใช่ไหมล่ะนั่นแจ๋วมากเลยนะถ้าเธอต้องการประโยชน์จากแร่แล้วก็มาหาฉันได้เลยนะฉันมีเตาหลอมน่ะโอ้ได้เลยครับ ฉันเพิ่งได้พิมพ์เขียวใหม่มาชุดหนึ่งน่ะเธออยากได้มันไหมล่ะครับอุ้ยอุ้ยพิมพ์เขียวมหัศจรรย์อย่างกับโดเรมอนเนี่ยคุณได้รับพิมพ์เขียวเตาหลอมเหรออ๋อโอเคเตาหลอมสามารถทำให้เธอหลอมพวกแท่งโลหะได้แท่งโลหะสามารถเอาไปใช้ในการสร้างสิ่งของสิ่งปลูกสร้างและพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆได้อ๋ออย่างนี้นี่เองขอบคุณมากครับ ตอนที่เตาหลอมแท่งทองแดง copper bar น่ะได้แล้วนะเธอสามารถเอามันมาให้ฉันอัปเกรดอุปกรณ์ของเธอได้นะนั่นจะช่วยให้เธอทำงานได้ง่ายขึ้นมากเลยเชียวล่ะเอาล่ะฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะโชคดีนะ bye อุ๊ยมีบันทึกใหม่นะครับผมอุ๊ยโอเคไหนจดหมายอะไรอีกโอ้แหล่งข้อมูลฉันบอกว่าเธอได้เดินเข้าไปด้อมๆมองๆในศูนย์ชุมชนเก่าสินะทำไมไม่มาเยี่ยมฉันสักหน่อยล่ะที่พำนับของฉันอยู่ทางทิศตะวันตกป่าลำธารในป่าลำธารอยู่บนหอคอยเก่าคือใครวะแต่จดหมายเขาดูยิ่งใหญ่กว่าเพื่อนนะเว้ยเดี๋ยวเราต้องเกียร์ให้อาหารแมวน้องก่อนน้องน้องน้องเดี๋ยวเออลืมไปว่าเก็บฝักบัวไว้นะน้องพี่มาให้อาหารน้องแล้วเมียวนี่บ๊ายบายดีนะน้อง <laughs> เอออันนี้เรียกชินปากว่ะน้องเออโอเคไหนดูสิฉันเอ๊ยฉันเห็นว่าเธอกำลังสำรวจเหมืองแร่อยู่ฉันเป็นคนที่มีจิตวิญญาณแห่งการเป็นนักผจญภัยสามารถบอกได้เลยว่าคุณสามารถกำจัดสลามได้10ตัวแล้วเอามาให้ฉันโอเคขอบคุณมากครับไอ้บ้าเอ๊ยเยอะจังวะ quest ดูดิ quest จุดเริ่มต้นคุณค่าสลาม10โตไปยังที่สมาคมนักผจญภัยนะครับผมไปพบพ่อมดที่หอคอยอ๋อแล้วก็ไปหากคุณตั้งใจจะขุดเหมืองต่อไปแล้วก็คุณน่าจะสร้างเตาหลอมนะแล้วก็ quest สร้างเตาหลอมครับผมแต่ quest ที่เราต้องทำตอนนี้คือรดน้ำผักครับผมอืมอืมอุ๊ยเหมือนมีใครรดให้แล้วนะ2อันนี่1 2เฮ้ยเอาครับออกกำลังกายยามเช้าครับผมนี่ออกกำลังกายยามเช้าเฮ้ยไม่โดนอันด้วย <chuckles> โอเคตอนนี้เราจะไปลองเดินไปหาเฮลี่ถ้าจำได้เฮลี่ part ก่อนคืองอนใช่ไหมผมไม่ได้เล่นมาสัปดาห์หนึ่งอะ <chuckles> ผมติดเรียนเนี่ยนี่สัปดาห์หนึ่งแล้วก็ไปเกณฑ์ทหารด้วยเป็นไงถ้านี่ได้ใบแดงก็คือทุกคนก็ไม่ได้เห็นคลิปนี้หรอกครับผมแต่ว่าถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้ว่าผมได้ใบดำครับผมเฮ้ยเป็นไงล่ะ <chuckles> นี่ เฮ้ย นี่ ตู ตู ตูตี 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 เฮ้ย เราต้องเตรียมของเฮลี่มันรียังวะ เดี๋ยวลดผักเสร็จก่อน จะได้ไปดู ถ้าวันนี้วันเสาร์แล้วแปลว่าวัน สัปดาห์หน้าวันเกิดเฮลี่ใช่ไหม เฮ้ย วันนี้ไม่ใช่วันเกิดลีวิสเหรอ นี่ไง อุ๊ย เฮลี่ยังไม่ได้คุยครับผม โอเคเรา เฮ้ย ดอกไม้เฮลี่ใช้ไม่ได้ เอา copper ไปก่อน copper ingot ไป หินเก็บไป เออ ฝักบัว ดาบ เราลงเหมืองไหม โอเค เดี๋ยวลงเหมืองครับผม เอาที่ขุดทิ้งไปนะครับผม ไม่ใช่ทิ้งดิ เอาไปเก็บไว้ โอเค ไหน จัดนิดนึงก่อน โอเค ตอนนี้เรามีกันอยู่ 900 นะครับผม เฮ้ย อันนี้มันขึ้นได้ไหม ไม่เคยขึ้นได้สักครั้งเลย ผมลืมแล้วว่าต้องใช้อะไรถึงขึ้นรถรางพวกนี้ได้ รถบัสเนี่ย รถบัส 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 โทษทีลิ้นพันว่ะ วิใคร คนใหม่อีกแล้ว บ่หูจักเลยคนนี้ไผวะ เฮ้ย สวัสดีครับ ชื่ออะไรวะ ฮาวิ มีอะไรให้ผมช่วยกันหรือ ไม่มีอะไรครับ อยากทักทายเฉยครับผม ใครเหรอ มาตินเหรอ โอ้ สวัสดี คุณคือเจ้าของฟาร์มมูนไลท์นะ ฉันที่เป็น ทุยทุย ทำงานพาร์ทไทม์ที่โจจ้าน่ะ โอ้ ผู้จัดการชั่วคราวครับผม เฮ้ย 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 นักผจญภัย เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง มาลอนส์ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มารอนทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ เป็นพ่อของอเล็กซ์เหรอ <chuckles> อันนี้ไม่รู้เลย อันนี้ความรู้ใหม่เลยเนี่ย ไป ตอนนี้เวลาจะ 10 โมงแล้ว เราจะไปดูของที่ชายหาดแล้วก่อน แล้วค่อยกลับเดินหาเฮลี่นะครับผม โอ้ย ทำไมผมชอบแคสเกมตอนเช้าวะ ลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้ตอนเช้าเนี่ย <chuckles> อันที่พูดติดขัดนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือลิ้นพันปากมาก นี่ เอ้ย ตอนเช้ามันอากาศเย็นดีไง เลยชอบแคสตอนเช้าไง ว่าตอนดึกมันจะมีคนมารบกวนไง นี่แหละ เป็นเหตุผลที่เราเล่นเกมตอนเช้า อุ้ย ปะการังมาแล้ว 220 บาท 340 ไหม เอ๊ะ 240 ต่างหาก รวมไงได้ 340 วะ เฮ้ย มัน เดี๋ยวมีเวลาปะการังแค่2อันเหรอ เราไม่ได้ไปเก็บตั้ง2วันนะเพื่อน เฮ้ย ปลาโคตรอ้วนแน่ ดูดิ ว่ายตรงน้ำตื้นได้ไงวะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย quest โอ้ quest โซเฟีย อุ๊ย <chuckles> ปากมันตกใจอ่ะ อยู่เฉยก็โผล่มา อู้ตกใจแล้ว โซเฟีย โซเฟียนะครับผม ไม่ได้เจอเจ๊เขานานมาก โอ้ไร คุณนั่นเหรอ ใช่ครับ เพิ่งคุยกันตั้งแต่ part วันที่1ครับผม ขอโทษนะ ฉันเป็นคนขี้ตกใจนะ อ๋อ ครับ เฮ้ย การทำฟาร์มคงเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับคุณ ดังนั้นอะไรครับ ฉันอยากจะมอบอุปกรณ์นี้ให้คุณน่ะ ตามฉันมา ไปที่หีบเก็บของอ่ะ คือตัวหนังสือวิ่งช้ามั้งครับผม ผมเลยมี time air เยอะมากเลย air time เยอะมากเลยฮะ โอ้ โอ้ นี่มันเป็นเครื่องรดน้ำอัตโนมัติน่ะ โอ้ spinner เหรอ ให้ spinner ฟรีด้วยนะ มันอยู่ติดตัวกับฉันทุกที่แหละ คุณได้รับ spinner คุณภาพดี ถามจริง เมื่อฉันมีบัญชีแยกประเภทแล้วอ่ะ คุณอยู่ในห้องคอสเพลย์น่ะ คุณต้องการเพิ่มอีกไหม คุณสามารถซื้อจากฉันได้เลยนะ เดี๋ยวซื้อ spinner จากโซเฟีย ถามจริง อุ๊ย อุ๊ย เดินไปหาเลย เดินไปหาเลย โซเฟีย ขาย spinner กี่บาทครับผม โอ้ สวัสดี เครื่องรดน้ำเป็นยังไงบ้างล่ะ คุณได้ใช้งานได้ดีหรือเปล่า <chuckles> ยังไม่ได้ใช้เลยครับผม โอ้ ลิ้นพันจริงว่ะ ไอเราไปนั้นดีกว่า ไปขายปะการังกับวิลลี่ดีกว่าไป วิลลี่ครับ ผมต้องการขายปากกาฮังให้คุณครับผม โกฮังครับผม โกฮัง กินข้าวไหมครับ กินข้าวไหมครับ เราไม่อยู่จริง ถามจริง ตอนตูมา <chuckles> ตอนตูมาไม่มีอะบ้า เอ้ย โอ้ยช่วย อุ้ย เฮลี่ออกจากบ้านแล้ว เรามาหาเฮลี่ดีกว่า จะเดินสวนเฮลี่ไหมเอ่ย เมื่อกี้น่าจะหาเฮลี่ไม่ดูนาฬิกาน่ะ จอใหญ่เกินไป มองไม่ทั่วจอ เอ้ย เอ้ย โอ้โห นี่คือการชุมนุมของคนสองกลุ่มนะครับผม เฮ้ย เฮลี่ออกจาก ต้องออกจากบ้านแล้วสิ ออกจากบ้านแล้วครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหน ที่จริง หลังจากที่ผมสังเกตนะ เฮลี่ไปสวนสาธารณะ2วันติดแล้วอ่ะ ผมจะลองไปดูนะครับผม ดูว่าจะมีอะไรเฮลี่อยู่ตรงนั้นไหมเอ่ย หรือมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า เอ้ย เรียกว่าเดินสวนกัน นี่ไง เฮลี่ เธองอน คุณเพลินงอนเราไหม ฉันอยากช้อปปิ้งน่ะ จะแย่อยู่แล้วล่ะ อยากให้มีห้างแถวนี้จังเลย มันไม่มีเลยครับ ให้ผมลงมอสห้างให้ไหมครับผม คือมันไม่น่าจะลงยากครับผม มันมีแบบขึ้นรถบัสไปห้างด้วยผมเห็นมอสมันตัวหนึ่งอะแต่ผมไม่ได้ลงอะ อุ๊ยสวัสดีครับเด็กๆทั้งหลาย โอเคตอนนี้เราทำทุกอย่างเสร็จมาแล้วที่เรา sinner ไปตั้งได้ไหม โอเค จริง quest ของเราคือไปกำจัดสไลม์10ตัวแล้วครับผมงั้นเราก็เดินไปถ้ำเลยดีกว่าตอนนี้เวลาตอนเที่ยงแล้วนั้นน่าจะลงได้นิดหนึ่งนะครับผมน่าจะลงถึงชั้นที่10ไหม ว่าชั้นที่1ถึง5คือมันลงง่ายมากเลยอะ จะลองไปดูว่าจะถึงชั้นที่10ไหม วิ่งครับนกอุ๊ยดอกเฮลี่แล้ว ดอกเฮลี่เออขอบคุณมากครับ อุ๊ยอุ๊ยสวัสดีครับชื่ออะไรวะเออ <chuckles> ชื่ออะไรวะ <chuckles> อาบิเกลครับผม ว้าววันนี้อากาศบริสุทธิ์มากเลยภูเขานี่ช่างดีจริงๆ ครับโอ๊ย อากาศก็ดีจริงเหรอครับผมดูสิดอกซากุระปลิวไปปลิวมาเลยเนี่ยมีทุกที่นะแต่ผมยังเห็นต้นซากุระอยู่นะ <chuckles> เฮ้ย Texture Texture ถามจริง นี่ ผมวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับผมอุ๊ยโอ๊ยดอกนี้ไม่ได้ quest ว่ะไม่มี quest ให้ทำงั้นก็ไม่เก็บเลยครับผม เฮ้ยเชย สวัสดีครับผมมาใช้บริการเหมืองครับผม มาใช้บริการเหมือง ได้โปรดคุ้มกันผมด้วยครับ มาถ้าผมจำไม่ผิดคือกดตรงลิฟต์เออนี่ไงลงชั้นที่5เลย เอาเราก็ลงชั้นนี้รัวดิได้ไหมเนี่ยจนกว่าจะถึงสลาม10ตัวเฮ้ยอุ๊ยเชยเฮ้ยเฮ้ยโดดใส่ด้วยเฮ้ย เฮ้ย นี่โอ๊ยตีโคตรแรง บ้าโคตรแรงเลย เฮ้ยเชย เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากครับแล้วก็ ไปชั้นที่0มาครับผม แล้วก็มาชั้นที่5ใหม่ครับผม นี่ เป็นไงเฮ้ยเข้าใจไม่ผิดว่ะหรือว่ามันจะรีชั้นครับผม นี่เป็นไงขอบคุณมากครับผมนี่ นี่เอ๊ยเอ๊ย4ตัวแล้ว4ตัวแล้วไปเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ นี่ เฮ้ยหายไปแล้ว อุ๊ยนี่ไงครับผมอยู่ตรงนี้ครับผม เฮ้ยเราลงงี้เหมือนโกงเกมเลยนี่เราจะไปตามชั้นดีกว่าไม่งั้นเหมือนโกงเกมมากเกินไปครับผม เฮ้ยเชย น้องปู ยุ่งเหรอครับผม ปูกระดองหินเหรอปูกระดองหินเหรอเอ๊ยๆๆๆจุ๊กเป็นด้วยจุ๊กเป็นด้วยเราอะนี่ อุ๊ยได้ปูจริงด้วยกระโดดได้ด้วย เฮ้ยใช่ไหม เฮ้ยปูครับผมสัตว์เปลือกแข็งครับผม มาอยู่ข้างล่างไหมเอ่ย เรา เน้นขุดก่อนเน้นขุดก่อนไม่เห็นมีเลยนะเฮ้ยนี่เฮ้ย Copper Copper เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากครับผม นี่เฮ้ยเฮ้ย เราไม่เจอจริงถามจริง เดี๋ยว ทำไมมันเจอยากกว่าชั้น ที่ก่อนหน้านี้วะเอ้ย เออจะขุดเหมือนชั้นแล้วนะเพื่อน นี่เออเหมือนชั้นแน่ๆนี่ไงลงได้แล้ว อุ้ยเอ้ยของฟรีของฟรี ไม่ฟรีหรอกแต่เราก็ขุดได้ครับผมนี่ไม่รู้ว่าของใครแต่ที่เหลือเนี่ยเราเอาไปหมดแล้ว เอ้ยสลับดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักทักทายด้วยซอสแมนสักนิดเฮ้ยแล้วมันมีตัวตุ่นยังบนด้วยหรืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงไม่มีอะไรทิ้งแล้วเพื่อนถามจริงงั้นกินสาหร่ายกันผมสาหร่ายกินได้อยู่แล้ว เดี๋ยว เอ้ย มันมีซามจ้องเราข้างหน้าครับผมแต่เรายังไม่เห็นน้องครับผมเชยอะเชยอะเชยเชยเชยอุ้ยตีแรงตีแรงถามจริง เอ้ยอันนี้ทิ้งครับผมได้สีม่วงเหรอเฮ้ยดาบใหม่เหรอ บ้าจริงมันไม่มีอะไรทิ้งแล้ว <laughs> เดี๋ยว ทำไมมีแต่ของเยอะวะผมว่าผมต้องซื้อกระเป๋าแล้วว่ะ เฮ้ย ก่อนผักมันฝรั่งผมโตผมจะไปซื้อกระเป๋าเลยครับผม เฮ้ยอันนี้ 1-3 บวก critical 2เฮ้ยอันนี้มันโจมตีเราเหรอ นี่โอ้โหโคตรเร็ว มาจิ้ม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 โอ้ย โคตรเร็วแต่ไม่ค่อยมี damage แต่มันเร็วมากเลยครับผมนี่ซอยเน้นๆครับผมซอยเน้นๆ เติร์ดเติร์ดตอนนี้เวลา5 โมงแล้ว อุ้ยเรายังไม่เห็นทางลงต่อไปเลยอ่ะเราไม่ถึงชั้นที่10นะเนี่ย นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกับผมว่ามีอะไรเราจะไม่พลาดของสักชิ้นครับผมนี่มันจะไม่พลาดของ เดี๋ยวมีอะไรเอ่ยบ้างเอ่ย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว copper หินแร่ไม่เท่านั้นหรอเพื่อน นี่ เอาลงไปดีครับผมวิอัน <laughs> อยู่เฉยก็เหมือนใหญ่มากใหญ่มากตีเอ้ย เอ้ยหาไม่ได้นู้นแต่เพื่อน13ก้อนรวมกันนู่นก็คือ28ก้อนแล้ว ใช่เปล่าวะเอ้ยเราได้ทางลงแล้วครับผม แต่สลามยังไม่ครบเลยนะเนี่ยสลามครบยัง นี่ไงสำรวจเมืองเล็กเฮ้ยไม่ใช่สิ กำจัดสลามใช่ไหมเนี่ยพบพ่อมดเฮ้ย <laughs> จุดเริ่มต้นต่างหากได้ก็ไม่เขียนว่า quest สลามเพื่อน มันหลงนะเพื่อน7ตัวแล้วอีก2ตัว เอ้ย โคตรรัวโคตรรัวอุ้ยโคตรรัวแต่เรารับ damage เยอะว่ะ โอเค งั้นเราไม่น่าจะถึงแล้วผมว่าตอนนี้มัน6 โมงแล้วผมไม่น่าจะถึงชั้นที่10นะครับผม งั้นเราก็ลงอีกชั้นหนึ่งก่อนถ้าเราขุดหามาเจอ คือเอ้ยเจอสลามพอดีเลย8ตัวตัวได้8น้องมา จิ้ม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 ช่วยช่วยไม่มี damage นะแต่มันเร็วมากเอ้ยเอ้ยแล้วมาตีเร็วจริง เอ้ย อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวใช่ไหมตัวเดียวใช่ไหม อีกตัวเดียว งั้นเราไปชั้นที่10ก่อนครับผมเราจะส่ง quest สลามก่อน ไปออกจากเหมืองแร่ครับผม เราไปชั้นที่5แล้วครับไปชั้นที่10หลงไปแล้วหลงไปแล้ว โอเคเอาใช้ดาบกวนดีกว่ามัน damage แรงกว่า เฮ้ยถามจริงดิ เฮ้ยสลามหายไปไหน เดี๋ยว สลามหายได้ไงวะ เฮ้ยถามจริงดิเพื่อน เข้ามาใหม่มันจะดีไหมรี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  เพื่อนถามจริง quest อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเอง ยังไงจะเร็วจะเร็วกูถามจริง นายต้องบังคับไปลุรีตั้งครั้งหนึ่งนะเพื่อน เอ้ยเชยอ่ะโอ้โหโตตีแบบจุกตีแบบจุกเอ้ยโดดมาแล้วโอ้โหตีตีดิครับตีโอ้ยอุ้ย damage แรงซื้อเราอะ เออเสร็จ quest เสร็จ quest เสร็จ quest ไปที่สมาคมครับผม พรุ่งนี้ค่อยมาอะไรกันนะตอนนี้เวลา 2 ทุ่มแล้วครับผม กลับไปนอนก่อนดีกว่า เอ้ย วันนี้ลืมเหมือนลืมอะไรสักอย่างดีวะ ลืมอะไรวะ วันนี้วันที่6ไม่ใช่วันที่6ใช่ไหม ผมจำได้ว่างานวันเกิดลิวิสมันก่อนเฮลี่สัปดาห์หนึ่งนะครับผม แปลว่าเฮ้ยกระต่ายวิ่งทุยเฮ้ยรัชทุยไม่ใช่รัชทุยดิกระต่ายกระต่ายกระต่ายครับผม เอ้ย น้อง <chuckles> ลืมน้องแล้วเนี่ยน้องผมจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยยังไม่ได้ให้อาหารเลยให้แต่น้ำอ่ะ น้องได้กินเมล็ดหญ้าแถวนั้นมะ เอ้ยอาจจะใช่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินลงไปทางนี้แล้วผมเพื่อเราจะได้ไปดูปฏิทินครับผมว่าพรุ่งนี้งานวันเกิดใครเอ่ยจะได้เตรียมของกวนไปให้ถูกใจประชากรประชาชนนะครับผมประชาชนประชาชน <chuckles> อุ้ยสวัสดีครับแซมสวัสดีครับผมอาบิเกล อาบิเกลชอบกินแร่ไหมครับผมผมจำได้ว่าอาบิเกลเป็นคนนักสะสมแร่ครับผม เอ้ยอาบิเกลเดี๋ยวผมให้นะครับผม โอ้ยฉันรักสิ่งนี้ที่สุดเลยล่ะขอบคุณนะ โอ้ชอบแร่จริงด้วยนักสะสมแร่ก็อย่างนี้แหละผม เขาไม่ได้อุ้ยยังไงงานวันเกิดลิวิสพรุ่งนี้ครับผม เฮ้ยแล้วก็งานวันเกิดเฮนรี่สัปดาห์หน้าแต่มันมีเทศกาลไข่อ่ะ Egg Hunt น่ะ Egg Hunt ครับผมแล้วก็งานวันเกิดวินเซนต์ครับผม แล้วก็โอลิเวียโอลิเวียวันที่15เหรอ โอเคเดี๋ยวเราค่อยเตรียมของให้ลิวิสในวันพรุ่งนี้นะครับผม ลิวิสชอบอะไรอ่ะลิวิสชอบดอกไม้เฮนรี่ไหม เดี๋ยวเราลองเอาดอกไม้เฮนรี่ไปให้นะครับผมไอ้ลิวิสจะชอบไหม ผมไม่รู้นะว่าลิวิสจะชอบดอกไม้เฮนรี่ไหม <chuckles> เพราะเราไม่มีสิ่งอื่นแล้วสิ่งที่เรามีแค่ดอกไม้เฮนรี่อย่างเดียวครับผมงั้นเราขายนี่เราขายปะการังตรงนี้ไหมลองขายดูลองขายดู มันกี่ช่องอ่ะ มันไม่บอกว่ากี่ช่องอ่ะ เราตรงนี้ก่อนละกันผมวางก่อน น่าจะ4ช่องรอบตัวได้ครับผม โอเค ตอนนี้เวลา 10 โมงแล้วเราไปนอนแช่น้ำพุร้อนกันดีกว่าแล้วค่อยไปนอนกันดีกว่าครับผม อาบน้ำสบายใจแล้วก็ไปนอน นี่ วิแล้ว HP มันขึ้นเร็วกว่า Energy ได้ไงวะ <chuckles> แบบนั้นน้ำสมานแผลอย่างนี้เหรอ <chuckles> ว่าลิ้นกูพันว่ะ ต้องเปลี่ยน cast เกมตอนดึกแล้วว่ะ ลิ้นถึงไม่พัน ดริ้นถึงไม่พันเลย โอเคเราไปดูประชาไอ้ ดูดีกว่าว่าพรุ่งนี้ฝนตกไหม ตกไหมครับ อากาศเปรี้ยงป้างครับผม โอ้โอเค ตอนนี้เวลา 11 โมงแล้ว ยังไม่น้องจับไม่ได้ด้วย อุ้ยโอเค โอเค นอนครับผม ในปะการังจะขาย อุ้ยได้เหมือนเลเวล1เฉย โอ้ไหนดูซิว่าปะการังจะขายกี่บาท อุ้ยมันดูสึกมันขายถูกกว่า วิลลี่รับอ่ะ ขายถูกมาก งั้นเราไปขายกับวิลลี่ดีกว่าครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมเป็น part ของงานวันเกิดลิวิสนะครับผม บ๊ายบาย